สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบกรกฎาคมครับพี่น้องเนาะครับผม วันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมครับ ก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยก็จะมีแนวทางเลข ลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับ ตามต่ออาเซียน ครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะเป็น แนวทางลาวพัฒนาพ่อบางพีครับผมครับ เริ่มต้นอ่า โดยพ่อบางพีได้อครับพี่น้องเนาะเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพีงวดวันที่สิบกรกฎาคม ครับ คลิปนี้พ่อก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์เด้อครับผมพ่อก็ ติดงานอยู่ครับผมครับจังใดก็ เอา มานำเสนอเอาครับพี่น้องเนาะครับผม ตัวเลขลาวพัฒนาครับ งวดที่ผ่านมาพ่อก็หลุดอีก ครั้งครับผมครับ หลุดอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าจังใดก็เบิ่งพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันได้ครับผม ปกติพอก็หลุดเต็มที่ก็บ่เกินสามงวดครับพี่น้องเนาะครับผม จังได้งวดนี้ก็ น่าจะมีให้เห็นครับผมครับสำหรับแนวทางของ พ่อบางพีครับลาวพัฒนา เอาสำหรับเลข รัฐบาลไทยพอบางพีครับพอก็ได้อัดคลิปเก่ามาเชียร์แล้วครับผมเดี๋ยวจะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมในมือนี้แหละครับผมก็คือเลข อ่า บนครับพี่น้องเนาะเลขบนของพอก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผม ครับสำหรับ เลขรัฐบาลไทยครับ เอางวดนี้พอก็ จัดให้เต็มที่คือเก่าครับพี่น้องเนาะครับ จัดให้เน้นๆคือเก่าครับผมสำหรับลาวพัฒนาพอบางพี ครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้อง สู้กันใหม่ครับผม สู้กันต่อครับ จังใดก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อครับผม ครับ อาทิตย์นี้ไม่น่าพลาดครับพี่น้องเนาะครับ ก็ติดไว้ครับผมเช่นเคย เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลข แนวทางลาวพัฒนาพอบางพี่ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้ครับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็น กำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไป รับชมรับฟังเลขพอบางพี่กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ สำนักแรกครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อบางพี งวดวันที่สิบกรกฎาคมเด้อครับผมครับ เด่นบนล่าง ห้ากับสองครับผม เด่นบนล่างห้ากับสอง ครับ ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะครับ หลังจากที่พอ หลุดไปสามงวดแล้ว งวดนี้ต้องมีให้เห็นครับ สองตัวบนล่าง ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปดครับผมครับในส่วนของ หลักหาได้ครับผม ส่วนหลักสองก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก และสองเจ็ดครับ มาที่เลขกันคือสี่หนึ่ง สี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดครับ ส่วนเลขที่พอเน้นเด้อครับผมมี ห้าสอง ห้าแปด สองหกและสองเจ็ด เน้นที่ตัวกันมีสี่เจ็ดครับผมครับ เอาครับพี่น้อง ขอให้มาขอให้มีครับผม ห้ากับสองครับ ลาวพัฒนาพ่อบางพี นี่แหละครับ เน้นหาสองหาแปด สองหกสองเจ็ดสี่เจ็ด ครับ เลขพอบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะครับ ลองเปรียบเทียบเบิ้งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับผม เอาพอบางพี่ ลาวพัฒนามาแล้วเด้อครับพี่น้องจังใดกะ ก็ติดไว้ครับผม ครับก็ได้เห็นกันแล้วเนาะพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อบางพีครับห้ากับสองเป็นตัววิ่งครับ แล้วก็เพิ่นก็ จับคูมาให้จังใดก็ล่อเปรียบเทียบอีกหลายๆสำนักครับพี่น้องครับผม เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับงวดนี้ พอกับมั่นใจครับผมครับ ไม่น่าพลาดครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ต้องมีให้เห็นครับ พี่น้อง ก็ติดไว้เด้อครับผมครับ วันจันทร์นี้ครับผม สำนักต่อไปคือน้อง เอฟ ซี ก็รอรับชมรับฟังก็คือพอเจริญศิลป์เด้อครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะนำมาเสนอครับผมครับพ่อบางพีครับ วันนี้พ่อกับบ่วางให้สัมภาษณ์เด้อครับผมก็ให้มานำเสนอเอาครับพี่น้องเนาะครับ จับ อา แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทาง เสียงโศกเสียงดวงบ้างครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพี เอานี่ก็เป็นบรรยากาศ ทงไฮทงหน้าเช่นเคยครับผมครับ น้ำกับ เกือบล้นคันแท้เลยครับพี่น้อง ตกหนักเมื่อวานนี้ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ลาวพัฒนา พ่อบางพีงวดวันที่ สิบกรกฎาคมครับผม เอาครับพี่น้องมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพีครับ งวดวันที่สิบ กรกฎาคม เด่นบนล่างห้ากับสองครับผมเด่นบนล่างห้ากับสอง สองตัวบนล่าง ห้าศูนย์ห้าสองครับ ห้าสามห้าแปด สองศูนย์สองหนึ่งสองหกสองเจ็ดครับ เน้นห้าสองห้าแปด แล้วก็สองหกสองเจ็ดครับผม ในส่วนเลขตัวกันครับ สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดเน้นที่สี่เจ็ดครับผม จึงได้กะพิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน ครับ งวดนี้ไม่น่าพลาดครับผม ครับกลับด้วยเด้อครับพี่น้องกลับด้วยครับผม เอาครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเลยเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับสู่กันต่อครับในงวดวันที่สิบกรกฎาคมกับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับ นี่ก็เป็นแนวทางของพอบางพี่ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเปรียบเทียบ หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เช่นเคยครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ก็ โชคดีครับพี่น้องสองทุ่มครึ่งเย็นนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับบรรยากาศช่วง บ่ายๆของวันที่สิบครับพี่น้องเนาะครับ โอ้ข้าวโพด จักน้อยก็ได้กี้ข้าวโพดแล้วครับผม ขึ้นฝนตกแห้งเลยครับผมเมื่อวานกับ ตอนเย็นๆครับพี่น้อง วันนี้กับบ่แน่เด้อครับผม เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ กับแนวทางลาวพัฒนาเด้อครับผม